ไม่ ไม่ มานี่ ร้องทำไม มานี่ มาเล่าอาการให้ฟังก่อนเร็ว มา ร้องทำไม หืม ไปเที่ยวมาแล้วก็มาอ้อนมาฟ้อง โดนหมาไล่มา <laughs> มาฟ้องเลย มา มานี่ เออ นอนเฝ้าหน้าประตูนะ ห้ามไปไหนอีก มานี่สิ เออ เออ โดนแมว โดนหมาไล่มานะ วิ่งหน้าตั้งก็ <laughs> สมน้ำหน้า อยากเที่ยวดีนัก ต้องมาอ้อนเลย ต้องมาอ้อนเลย อยู่ตรงนั้นน่ะ ดื้อดีนะ เห็นไหม ดื้อใช่ไหม ไปเที่ยวมาน่ะ ดื้อใช่ไหม ตี 5 ทุกวันน่ะ จะต้องปล่อยเขาออกนะคะ ให้เขามาฉี่ทุกวัน ฉลาด ฉลาดมาก เหนื่อยที่หมาไล่ขับนี่ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าปะ สมน้ำหน้าไหม หางสวยเนี่ย หางสวยเนี่ย หางกวักเนี่ย เนี่ย หางกวักกวักเนี่ย หางกวักกวักเนี่ย หางกวักกวัก จับหน่อยหน้า เออ หวงหาง บน จับนิดจับหน่อยทั้งบนนะ นะ นะ ให้ FC เขาหันหน้ามาที่ หันตูดให้ดู เออ นี่ นอน นอน นอนเลย เออ <laughs> ไม่ต้องลูบแล้ว นอนไป นอนไปเลย บน <laughs> โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ